สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ คลิปนี้แอดฟ้ามานำเสนอตัวเลขแนวทาง เลขทดลองออกงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ก่อนที่จะเริ่มคลิปแอดฟ้าต้องขอแจ้งก่อนว่าคลิปนี้เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น พร้อมแล้วจะทดลองออกรางวัล ย้ำนะคะ เป็นการทดลองออกรางวัล ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567
ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณ เพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
212 212 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 212
หน้า3ตัวครั้งที่2รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
578 578 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 578
หน้า3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาท รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
851 851 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก 851
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
714 714 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก 714
ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งค่ะเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาท พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว รางวัลเลขท้าย2ตัว
งวดประจำวันที่1กันยายน 2567 เลขที่ออก 12 12 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัว เลขที่ออก 12
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปค่ะจะทำการออกรางวัลที่1นะคะเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงเพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าโปรดอย่าหลงเชื่อไม่เช่นนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมากครับ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่ 1
งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 เลขที่ออก 272 756 272 756 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 272 756 รางวัลที่ 1 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้ว ต่อไปเป็นการอ่านทวนผลการทดลองออกรางวัล ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 รางวัลที่ 1 272 756 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 212 และ 578 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 851 และ 714 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 12 เป็นการทดลองออกรางวัลนะคะ ย้ำเป็นการทดลองออก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ รับชมคลิปนี้จบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแอดมินฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอให้ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ และผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่าน ขอให้โชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ